เฮ็ดกล่องกล่องไล่
เอองามอยู่
เอาไปลงความใหญ่เลย
บ่
เออ
ปากบ่แดง คิวก็บ่ได้เขียน โน้มาถ่ายเอาแหม
แม่ก็ มาอุดหนุนแม่ค้านะครับแม่ค้าน้ำแข็งใสครับ
คิวก็บ่ได้เขียน
เอองามอยู่ดอกขายออกอยู่ดอกนี่เบิ่งแหน่ใครอยู่ครับโสดครับ
กินกับบ่เบิดถ้วยหนึง
ผัวไปเบิ่งถึกเตะ
ถ้วยหนึงมันหายหลายคนกินบ่เบิด
ผัวบ่มีครับ ผัวบ่มีครับผัวบ่อยู่ครับ เอาตู้น้ำมาเปิดบ่
บ่จ้ะเฮ็ดของบ่ทัน ไปตลาดกลับมาสวยก็พาไปตลาด
เป็นในธุรกิจเราจะได้ขายงัวบ่
โอ้ย
เล็กน้อยจะกินน้ำบ่
ซื้อไปโลดเราสิเอาไปจั่งใดเบิดวะ
ใส่ถุงเลย
เป็นถ้วยจั่งซี้
หอยได้ล่ะใส่ถุงหอย
โอ้ได้อยู่แม่นบ่
ขันมาอุดหนุนดูๆก็บ่ได้ขายดอก
หือ นี่มื้อแลงแม่ค้าสิไปตัดหญ้าครับเลี้ยงงัวนำครับ มันครับแม่ค้า ลูกชิ้นก็มีนะครับนี่ ขายเบิดคุอย่างครับ เออทางนี้ขาวโอ้ยไปถ่ายทางนั้นจน
มือแต่งโตวสวยเดี๋ยวบ่บ่มาทายเอา
แม่นบ่ ว่าก็เห็นสวยคู่มือเนาะ <coughs> น้ำแข็งอันก็มีนะครับร้านของชำมีทุกอย่างครับ
เอาสีแดงอ่ะหมดเลย
กาแฟร้านนี้หวานจนขนลุกครับ
ยุ้ย
นั่น
โอ้ย นี่ครับเอิ้นสวยซุ่มซ่ามครับธรรมชาติครับ นี่ถ่ายแต่อันผู้สาวไทบ้านหากินให้เบิ่งครับ เบิดพอแสนบ่เครื่องเสียง
โอ้ยเป็นกลายเป็นแสนสาหัสแล้วนี่
<laughs>
เนี่ยกินบ่
หึ
กินบ่
จักว่ะ
พอดี เบียร์ลุงเราพี่ตองกับกือ
นิดหน่อยอีกแต่คนอยู่นั่น
เอาเอาเอาอีกสาม เป็นแปด
สีแดงมาเลยบ่จ๊ะ
ซื้อ ซื้อด้นๆครับพอได้ถ่ายน้องด้นๆสั่งถ้วยหนึ่งบ่ได้พอสองนาทีได้เฮ็ดเร็วโพด
อืม
จักจักหารแท้ เครื่องเสียงนี่เราจักหาร คือหลายแต่ทีมงานเนาะ
บ่หูหลายแห้ง
เออ มันสิถูกพูดละพันญ้อนบ่นั่น
บ่หอดบ่หอดงานหนึ่งก็แค่สองพันกว่าบาทนี่
สองพันกว่าเนาะต้องมาหารกันอีก
งานแต่งงานแต่งมันได้สองพันหา
อืมดอกลำโพงใหม่ดอกหนึ่งก็วัดวาล่ะแม่นบ่
ของสอมเอง
อืมนั่นแหละ
ใจลูกน้องเต็มเลย
แม่นเพราะว่าเขาจ่ายค่าแรง
เขาด่างหมด
แม่น
ใจมันรัก
โอ้เป็นแสนนี่ซื้องูงัวมาเลี้ยงได้หลายตัวอยู่เดะนี่ได้เพิ่มอีกอยู่ บ่เป็นหยังดอก เราขายของค้ำอยู่ <laughs>
จ่าย อยากถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในที่ซื้อมาให้มันหนำใจเลย
อย่าถูกแล้วมันสิซอกยากอีก
จ่ายสิคะ
มีเงินบ่นี่ บ่เคยเบิ่งกระเป๋าเงินเจ้าของมีเงินบ่มี
อยากได้อีหยังเที่ยวรถแห่อีหยังให้มาเลยสิฟัง
อืม ยากยากเราไปเต้นเป็นหมู่อีกยากอีก มีเงินบ่นี่ เงินตกสลึงหนึ่ง พู้นน่ะครับเงินเก็บกันละพึกเราเมื่อวานนี้ครับ
ให้
ลูกไปเก็บกันละพึกมาครับเงินเหรียญครับ เบิ่งช่องข้อยมันทุกข์มันยากส่ำใดครับ
อีกสามถ้วยเนาะ
อืมจัดไป
สิบบาทนั่นบ่
เอาถ้วยตกลง
จ้าถ้วยละสิบบาท
แปดสิบ
ค่ะ
โอ้เมียบักเมธบ่เนี่ยเอาได้แท้
นี่นี่ซื้อไปให้ ปลาแล้วก็ซับไปเลยเป็นเบาหวานตายอยู่นั่น
อืม
อืมซื้อกินคักๆกันค่ะ
ซุมเทศกินครับอันดาราประจำช่องเรา
จะกินหยังก็ต้องมาซื้อให้กินได้ค่ะเนี่ย ยันเป็นเบาหวานตายก่อนอยู่
หมู่เทศกินขัดกินครับเบิ่งเอา จักคลิปลงไปคนสิเบิ่งบ่เบิ่งบ่รู้ครับคลิปเสี่ยงตายครับเบิ่งเอา อ่าสัปเหร่อ เดี๋ยวแต่สิหยาดไปให้ ไปไสเบิดบัดนี้คือเงียบแท้ อยากเฮ็ดงานออฟฟิศนำเขาบ่เห็นเขาเฮ็ดนี่ อยากเฮ็ดบ่
อยากอยู่
แม่นบ่ อยู่จั่งซี้บ่ม่วนกว่าบ่
โอ้น้ำมันหมดตัวนี้
นอนท่าเขาเอาเงินมาให้เห็นบ่นี่
ใช้นมหลายๆอ๋อ
หาผู้ใดเอาเงินมาให้
ก็นี่เด้เขาก็มาซื้อมาอุดหนุนอยู่นี่
โอ้ย เมื่อยตัว
ไปเฮ็ดงานออฟฟิศก็ แต่เงินเดือนก็ค่าเครื่องสำอางก็บ่พอเดะลางเทื่อนี่แม่นบ่
กะจัก
นั่นแหละ
บ่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางดอกบ่ค่อยได้แต่งหน้าปานใด
จักล่ะ เอ้าเราไปสังคมจั่งซั้นเนาะ นี่อยู่จั่งซี้แหละ นอนเห็นบ่ เขาเอาเงินมาให้เขาปลุกมาเอาเงินคันนอนหลับนี่ อาชีพที่น่าสนใจอยู่
ก็แม่นอยู่
อิสระนำ คันขี้คร้านลุกก็ว่าบ่ขายของเบิดว่าซั้น
เฮ้ยสิจมถึงจมแล้ว
ผ่าน อือ ยายขี้คิดยาก บ่แม่นไงเราบอกว่าของเบิด คันเราขี้คร้านลุกนะ
ขายบ่ออก <laughs> ขายบ่ได้
ไปใส่มัน
โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นไปเบิ่งงัวพ่อใหญ่เพิ่นลาออกจากวงการขายของเลยเดะ
โอ้ ไปเบิ่งงัวแทนบัดนี้
ไปเบิ่งงัวแทน ให้แต่อั่นหญ้างัวอยู่นั่นแหละ ยายก็ว่าจะมีคนอยู่บ้านลอยหนี
ไม่ขานลุกนำเราขายของม่วนแล้ววัยรุ่น มื้อละพันบ่เอาก็ได้ครับนี่ขายของอยู่บ้านนี่ เพราะว่ามันบ่ได้บ่ได้ก็จักสิไปเอาไสแม่นบ่ จักปีแล้ว
ไผ
อายุจักปีแล้ว
ยี่สิบหกเดือนสิงหาเดือนเดือนต่อไปเดือนสิงหานี่
บ่ทันเฒ่าตัวนี้
เนาะเฒ่าแล้วแหละ
มันก็เฒ่าอยู่เกิดมานี่เราแต่เฒ่านี่ล่ะ ปีกายบ่เฒ่าส่ำปีนี้
คุณครูจ้ะ ครูใหม่จ้ะ
เออ มันกูก็ใส่เสื้อลายสก๊อตขึ้นอยู่
คุณครูยามนั้นครูก็ไปขายเลขลอตเตอรี่นำแม่เด้อล่ะ
นะ
ก็แม่เลาขายลอตเตอรี่
อยู่นี่ลง Wi-Fi บ่นี่
บ่
เอ้าบ่ได้ลงนะ ป๊าด ระดับบ้านครีเอทิฟ
ว่าสิอั่นนี่อยู่หาเน็ตอยู่
มันสิบ่ประหยัดกว่าอั่นเน็ตซิมเราบ่ Wi-Fi
เน็ตซิม ซับๆกันมั้งดูใส่เดือนละร้อยห้าสิบเอง
โอ้ย สายเน็ตจนสิ หล่นใส่คอเจ้าของบัดบ่ติด บ่หนหวยบ่ร้อยห้าสิบพอใช้อยู่บ่
ก็ใส่อยู่แต่ว่าบ้านมันบ่มีคลื่นแค่นั้นเองถ้ามันมีคลื่นมันก็แล่นปื๊ดแล่นปื๊ดคือกัน
อิหยัง เอ ไอ เอส บ่
โอ้ยทั้งสองทั้งอันทรูทั้ง
โอ้
เอ เอส เอ เอส นี่เข้าไปในบ้านนี่ใช้บ่ได้เลย
แม่น
อับคลื่นแรง
หมู่สี่
อือ
บ่มีสัญญาณมาขี่รถผ่านยัง
แม่นเออเออมามาตรงนี้สัญญาณสิตัดเลยนี่จักมันเป็นหยัง
มีแถวนี้บ่มีคลื่น
แม่น
เข้าไปข้างในก็บ่มี
ตัดไปซื่อซื่อ
ทั้งสองเลยดีแล้วทูมูฟมีเทื่อละสองขีดอยู่
อั่น คลื่นมันแล่นผ่านทางบ่ได้
ไปแจกไง กินเป็นเบาหวานตาย
เอาส่ำนี้นะครับบ๊ายบายติดตามผู้สาวไทบ้านนำนะครับสวัสดีครับ